นะครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางบุษราพรศรีรักษา ผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัย ผู้เข้าร่วมโครงการครูดีไม่มีอบายมุข ครูผู้อารี รับมือโลกเดือดแต่ใจไม่เดือด หลังจากที่ได้ร่วมโครงการครูดีไม่มีอบายมุข ได้นำองค์ความรู้มาประยุกต์ใช้ในการปฏิบัติตน ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้คณะครูและบุคลากร ตลอดถึงลูกๆนักเรียนให้ประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นคนดีต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางวนิดาวงศ์คำจันทร์รองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัยนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะได้เป็นผู้ติดตามเข้าร่วมอบรมโครงการครูดีไม่มีอบายมุขหลังจากนั้นนะคะได้นำความรู้ที่ได้นะคะองค์ความรู้มาถ่ายทอดให้กับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษารวมถึงนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการคัดแยกขยะนะคะ การนำ ขยะที่ใช้แล้วมาใช้ซ้ำหรือการนำมา ใช้ประโยชน์ DIY ต่างๆ เพื่อให้ทำให้สิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะคะ ปลูกต้นไม้ในภาชนะที่ใช้แล้ว หรือภาชนะที่เรา คิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์นะคะ นอกเหนือจากนั้นนะคะยังได้ ประสานกับครูประจำชั้นนะคะ สร้างเครือข่ายในการ ลดการใช้สารเคมีด้วยการทำน้ำหมักชีวภาพอเนกประสงค์นะคะ มาใช้ในการ ล้างห้องน้ำล้างพื้นห้องครัวต่างๆนะคะ เด็กนักเรียนก็ได้รับองค์ความรู้และทุกคนก็ได้มีส่วนร่วมในการทำงานนะคะ เกิดความสนุกสนาน แล้วที่สำคัญก็คือได้น้ำหมักชีวภาพตัวนี้นะคะนำกลับไปใช้ที่บ้านเด็กๆก็มีความสุขมากๆเลยค่ะนอกเหนือจากสองสิ่งนี้นะคะ เราก็ได้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็สอนให้เด็กๆรู้จักการปลูกพืชผักพืชหมุนเวียนนะคะ เพื่อที่จะ นำมารับประทานเอง ลดการ ไปซื้อนะคะ ไม่ไปซื้อผักที่มีสารเคมี เพราะว่าผักที่เราปลูกที่โรงเรียนเนี่ยสามารถที่จะนำมารับประทานได้ แล้วก็ทำให้เด็กเกิดการเรียนรู้นะคะ พืชผักชนิดต่างๆ ก็ถือว่าเราได้ทำตามเศรษฐกิจ หลักของเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ และสุดท้ายนะคะที่พวกเราได้ทำนะคะก็คือเราได้ให้เด็กๆเนี่ยร่วมกันต่อต้านเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติดนะคะไม่ว่าจะเป็นการเดินรณรงค์ต่างๆนะคะรณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของการไม่ข้องเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วก็กิจกรรม พระโพธิสัตว์น้อยนะคะให้เขาเขียนจดหมายสื่อรักถึงพ่อแม่เขานะคะให้เลิก ไม่ว่าจะเป็น เรียกว่าอะไรอบายมุขทั้ง6นะคะเด็กๆเขาก็ทำด้วยความสนุกสนานทำด้วยความมีความสุขนะคะแล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็คือสิ่งที่ถ่ายทอดจากโรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัยค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวทัศนีวันเหล่าอันคะ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนอนุบาลกันทรวิชัย เป็นผู้รับผิดชอบโครงการคุณธรรมจริยธรรมของโรงเรียน จากการจัดทำกิจกรรมนะคะ ส่งผลให้ผู้เรียนมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ 8 ประการ ตามที่กระทรวงศึกษาธิการกำหนด ทำให้ผู้เรียนห่างไกลอบายมุขเป็นคนดี และผู้เรียนเรียนดีมีคุณธรรมค่ะ
พ่อครับ ผมอยากให้พ่อเลิกเหล้าได้ไหมครับ ผมคิดถึงพ่อที่ใจดี ไม่ดุ ผมอยากให้พ่ออยู่กับผมนานๆ ผมรักพ่อนะครับ
ผมอยากให้คุณแม่เล่นโทรศัพท์น้อยลง ได้ไหมครับ อยากให้ทำกับข้าวอร่อยๆให้ผมทาน ผมจะช่วยแม่ทำงานบ้านครับ
แม่คะพ่อคะ หนูอยากให้ครอบครัวกลับมาเป็นเหมือนเดิม ถ้าพ่อกับแม่เที่ยวกลางคืนบ่อยๆ หนูก็อดคิดถึงไม่ได้ หยุดเที่ยวเพื่อหนูได้ไหมคะ
แม่คะ หนูอยากให้แม่คบเพื่อนที่ดีกว่านี้ ที่ปลอดภัยและมีความสุข แม่เลิกคบกับเพื่อนที่ไม่ดีได้ไหมคะ
พ่อครับแม่ครับ ผมไม่สบายใจเลย เวลาพ่อกับแม่ไปเที่ยวผับทุกคืน ผมกลัวพ่อแม่ไม่แข็งแรง พ่อแม่เลิกเที่ยวเพื่อผมได้ไหมครับ
คุณแม่คะ เลิกซื้อหวยเถอะค่ะ เก็บเงินไว้ให้หนูเรียนหนังสือซื้อขนมดีกว่าค่ะ
ผมรักคุณพ่อนะครับ คุณพ่อเลิกเหล้าเพื่อผมได้ไหมครับ
ถ้าพ่อรักผมจริงพ่อเลิกเหล้าเพื่อผมได้ไหมครับ
หยุดดื่มเหล้าเพื่อหนูได้ไหมคะ
แม่เลิกดื่มเหล้าได้ไหมคะ หนูเป็นห่วง
พ่อเลิกเหล้าเพื่อผมได้ไหมครับ
หนูรักคุณแม่นะคะ เลิกเหล้าเพื่อหนูได้ไหม
โพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า เฮ้
ให้มีน้ำใจต่อเพื่อน มีให้แข่งขันกัน แต่ให้แข่งกับตัวเอง ให้เด็กที่เรียนเก่งกว่า